จงทำความรู้ให้รู้ ว่านอนคือนอนพักผ่อน และทำความรู้ให้ซ้อนซึ้งลงไปอีกว่า นอนไม่ใช่ความอร่อย นอนคือการพักผ่อนของความหมุนเวียนในชีวิต กำหนดเวลาตื่น กำหนดเวลาหลับ ให้แก่ตนเองเสมอ และ ต้องฝึก และรู้ความจริงว่า ตื่นคือตื่น เราจะต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่น แม้เวลาจะหยุดจะนิ่ง เราก็จะต้องตื่นต้องฝึกตนจริงๆชาคริยานุโยคะเป็นหลักใหญ่ เป็นหลักแม้แต่ในอปันนกธรรม เป็นหลักของการปฏิบัติ แม้แต่ฤาษี เยอะแยะมากมายในทางปฏิบัติ ของลัทธิที่จะต้องรู้ความดับหรือเรียกว่า นิโรธ เพราะ ความหยุดความพักนั้น เป็นการเบา เป็นการง่าย จึงเป็นความจริงหรือเป็นธรรมชาติ ที่ทำให้คนหลงได้ง่าย หลงเสพหลงติด หลงชอบ เราจะต้องคลายความชอบ เราจะต้องปลุกตนไม่ให้ไปชอบ บอกตนให้รู้ ทำความเข้าใจแก่ตนให้มาก ให้เห็นจริง ถ้าเรายังมีอารมณ์ชอบอารมณ์ปฏิพัทธ์ อารมณ์อร่อยที่เรียกว่า อัสสาทะอยู่ เราก็ยังจะต้องหนัก หรือมีโรค มีอาการกิเลสนั้นไม่คลาย จึงจะต้องทำความรู้ให้รู้ให้เห็นให้จริง แล้วต้องฝึกต้องตัดต้องคลาย ทำจริงๆ ฝึกจริงๆ ฝึกแล้วฝึกเล่ารู้แล้วรู้เล่า ตัดจริงตัดแล้วตัดเล่า เราจึงจะค่อยอย่างชั่ว ที่สุดจึงจะเบาบาง ไม่มานั่งโงกนั่งง่วงเพราะ เวลาตื่นก็ต้องตื่น ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วไซ แม้แต่ตอนจะตื่นนอน เราก็จะงัวเงียและอาลัยอาวรณ์ ต้องตัด เพราะเราต้องกำหนดเวลาตื่น กำหนดเวลาหลับแล้ว เราต้องหลับเท่านั้น และต้องตื่น และจะต้องไม่สร้างอาการงัวเงีย อาการอาลัยอาวรณ์ ไม่สร้างอารมณ์จิตที่มันปรารถนาอยากหรือที่จะเสพจะติด ตัดเป็นตัด หลับเป็นหลับ ตื่นเป็นตื่น ขอให้จริง ด้วยความจริงของตนเองของทุกคน ฝึกเรียนรู้ฝึกทำให้ช่ำชองแล้วเราจะเป็นผู้ ตัดเป็นตัด หลับเป็นหลับ ตื่นเป็นตื่น